โอเคครับ มาต่อ ในการทดลองที่ 8.2 นะครับ แต่ก่อน 8.2 ก็คือเป็นเรื่องของการทดลองเรื่องลูกตุ้มนาฬิกาอย่างง่ายนะครับ อันนี้ขอแวะนิดนึงพอดีมันมีเนื้อหาที่ใกล้ๆตรงนี้นะ ก็อย่าลืมนะครับ ตรงนี้เวลาที่เราทำให้เกิด simple harmonic นะครับของการแกว่งลูกตุ้มอย่างง่ายเนี่ย มีดอกจันตัวหนึ่งใหญ่ๆเลยนะครับ มุมตรงนี้ที่แกว่งไม่ใช่มุมเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ต้องเป็นมุมที่ค่อนข้างน้อยนะ เป็นมุมที่น้อยกว่า 10 องศา อันนี้เป็นจุดที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนทดลองพี่เชื่อว่าเดี๋ยวเขาจะต้องทดลองให้มุมเนี่ยมันไม่ได้เยอะเกินไปด้วยนะครับอ่ะ เรามาดูกันว่าไอการทดลองนี้เป็นไงก็คือหาคาบนะครับของการแกว่งลูกตุ้มอย่างง่าย แล้วก็หาความสัมพันธ์นะครับระหว่างคาบการแกว่งนะครับกับรากที่ 2 ของความยาวเชือกถ้าจำได้นะครับคาบที่เกิดจากแกว่งลูกตุ้มนาฬิกาคือ2 พาย root L ส่วน G นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเขียนกราฟนะครับระหว่างคาบนะครับกับรากที่ 2 ของความยาวแน่นอนเดี๋ยวเราจะได้กราฟที่เป็นกราฟเส้นตรงนะครับ t กับ root L แบบนี้นะครับโดยเส้นตรงโดยที่ slope มีค่าเท่าไหร่ครับ slope มีค่าเท่ากับ2 พายส่วน square root g ซึ่งการทดลองนี้ก็จะนำไปสู่การหาค่า g ได้นะครับเพราะว่าค่า slope เดี๋ยวมันจะต้องมีค่าค่าหนึ่งเสร็จแล้วเราก็ จะได้ค่า g ออกมานะครับ ซึ่งเป็นค่าคงที่ค่าแรงโน้มถ่วงโลกนั่นเองนะครับ วิธีการทำไงครับ มี ลูกตุ๊กลูกโลหะหนึ่งลูกนะครับ มีเชือกเบานะครับ มีไม้เมตร1อันนาฬิกาจับเวลาขาตั้ง 1 ชุด ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับขาตั้งแล้วก็จริงๆ ตอนที่พี่เคยทดลองเรื่องนี้ใน lab ฟิสิกส์ตอนปีหนึ่งเนี่ยจริงๆก็จะมีนี่ให้ด้วยนะ มีเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าครึ่งวงกลมปะ ไอ้ครึ่งวงกลมเนี่ยที่มันจะบอกมุมอะฮะตรงกลางก็จะเป็น 90 อะไรว่าไปใช่ไหมแล้วก็จะบอกมุมนู่นนี่นั่นซึ่งเหมือนอันนั้นนะเขาให้ทดลองด้วยแหละว่าแบบลองแบบแกว่งตั้งแต่แบบ 90 ลงมาเลย แล้วก็ลองดูว่าคาบหรืออะไรเงี้ยมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ด้วยนะ แล้วก็ดูเทรนด์ที่มันแปลกเปลี่ยนไปอะไรเงี้ย anyway แต่ว่านี่คือ setup นะครับ ก็คือมีขาตั้งอันหนึ่งมีเชือกผูกลูกเหล็กอะไรอย่างงี้ว่าไปนะครับ เขาบอกว่าวัดความยาวเชือกนะครับ โดยวัดตำแหน่งที่ตรึงเชือกนะครับ ถึงจุดศูนย์กลางมวลของโลหะ ซึ่งถ้าเราวาดตามภาพแบบนี้เชือกที่ผูกเนี่ยมันก็คือจะแค่ น่าจะผูกมาถึงตรงที่ผิวของบนของตัวเชือกใช่ไหมแต่เวลาเราวัดจริงๆเราต้องวัดถึงเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับของวัตถุด้วยนะครับ เพราะอย่าลืมเหมือนเราก็ยังพิจารณาวัตถุทุกชนิดเหมือนเป็นจุดเนาะ ใช่ไหมครับเหมือนเป็นจุดเล็กๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเพื่อความละเอียดนะครับเขาก็จะบอกว่าเหมือนเอาความยาวเชือกนะครับแล้วก็บวกกับ รัศมีของลูกทรงกลมด้วยนะครับงั้นความยาว L ที่เราจะใช้ตรงนี้ก็จะเป็น R ใหญ่บวก R เล็กนะครับ แล้วไงต่อ ดึงหรือใช้ไม้บรรทัดนะครับทำให้ลูกวงกลมนะครับทำมุมเซตากับแนวดิ่งโดยให้มุมมันน้อยกว่า 10 องศานะโอเคนะครับอันนี้ก็คือเหมือนเราเบนออกไปนะเหมือนเราเบนอันนี้ก็คือเชือกเนี่ยที่อันนี้ก็คือขาตั้งใช่ไหมเชือกก็คือเบนออกไปจากแนว เดิมของมันละนะครับมีมุมเซตาว่าไปนะฮะแล้วเขาก็บอกว่าปล่อยให้ลูกวงนะครับแกว่งนะครับพร้อมกับจับเวลาที่ใช้ในการแกว่ง 30 รอบแล้วก็บันทึกเวลา จากนั้นทำซ้ำทดลองอีก 2 ครั้งนะครับคำนวณเวลาเฉลี่ยที่ใช้ในการแกว่ง 30 รอบนะครับ ซึ่ง 30 รอบก็หมายถึง 30 คาบถูกไหม30 รอบคือ 1 1เนี่ยนับ1ตืด ไปกลับนับ2ไปกลับนับ3เงี้ย30 รอบแล้วก็จับเวลานะครับทำซ้ำข้อ1ถึงข้อ4นะฮะเป็นความยาวของเชือกเป็น4ค่าโอเคแล้วก็เขียนกราฟระหว่าง t กับ L นะฮะโดยให้ t แล้วก็ L เป็นแนวนอน t กับ root L นะครับ t เป็นแกนตั้ง root L เป็นแกนนอน อันนี้ก็เดาได้เลยนะว่าถ้า t กับ L อย่างเงี้ยนะครับถ้าเขียนกราฟ2อันนี้ขึ้นมากราฟเป็นไงเดาได้ไหมจากความสัมพันธ์ที่เรารู้คือ2 pi square root L ส่วน g นะครับเราบอกแล้วว่าถ้าเราเขียนระหว่าง t กับ root L เนี่ยอันนี้เส้นตรงแน่ๆแต่ถ้าเกิดเรายังฝืนเขียน t กับ L มันจะต้องเป็นรูปอะไรครับ ลองจินตนาการดูวิธีการหาทำไง เราบอกว่า t ตัวนี้เหมือนเปรียบเสมือน y ใช่ไหม root L มันเหมือน x ถ้าเป็นรูปนี้คือ root L เป็น x เรื่อง root L เป็น x มันก็จะกลายเป็น y เท่ากับ mx ซึ่งก็เป็นเส้นตรงแต่ถ้าเกิดเราฝืนที่จะเขียน L ตรงนี้มันก็จะกลายเป็นอะไรครับเหมือนเป็นการเขียน y กับอะไรครับ x ยกกำลัง1ส่วน2ใช่ไหมถ้ายกกำลัง2 2ฝั่งก็จะกลายเป็นy กำลัง2ไปตาม x แบบนี้รูปอะไรครับ พาราโบลา ใช่ไหมมันคือพาราโบลาอะไรครับ y กำลัง 2x พาราโบลาตะแคงขวาถูกปะเพราะฉะนั้นจริงๆมันจะต้องเป็นรูปแบบประมาณนี้ โอเคไหมพาราโบลาตะแคงขวาอ่ะภาคตัดกรวยนะครับม.4 เทอม2อันนี้คาดหวังนะครับอันนี้คาดหวังนะครับว่าต้องเรียนมาก่อนนะ <laughs> โอเคไหมต้องเหมือนคาดหวังว่าเรียนมาก่อนนะไม่ y กำลัง 2x มันจะกลายเป็นพาราโบลาตะแคงขวาถูกไหมครับเมื่อพาราโบลาตะแคงขวาแต่ว่าไอ้ด้านที่ข้างล่างจะไม่ได้ใช้เพราะอะไรครับเพราะว่าเวลาเราเขียนเงี้ย x นะครับ x เนี่ยมีค่าเป็นบวกเท่านั้นฉะนั้น y ต้องมีค่าเป็นบวกอย่างเดียวเพราะฉะนั้น กราฟนี้ที่มันเกิดขึ้นทางด้านฝั่งด้านใต้จะไม่มีเนาะจะมีแค่ข้างบนด้านเดียวนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่อง root ใช่ไหมครับ คำถามนะครับเขาถามว่า t กับ root l เป็นไงt กับ l เป็นไงก่อนเขียนความสัมพันธ์ของ2ปริมาณนี้ได้อย่างไรก็จะเป็น l t กับ root l เนาะจริงๆมันต้องเป็น t กับ root l ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นลักษณะของ t กำลังสองส่วน t กับ root l เนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะครับปริมาณทั้งสองเป็นเชิงเส้นหรือไม่อันนี้แน่นอนนะครับน่าจะมีตัวอย่างนะฮะเป็นตัวอย่างที่เขาที่พี่กับเมื่อกี้เพิ่งวาดให้ดูไปก่อนว่ามันน่าจะประมาณนี้นะครับเส้นนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นพาราโบลาตะแคงขวานะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็น t ที่เป็น root l นะครับจากนั้นก็เนี่ยเราก็สามารถที่จะคำนวณหาค่า g ได้นะครับอันนี้ก็เป็นดูการทดลองไปได้แล้วมันก็จะนำไปสู่ตัวสมการนั่นเองเนาะที่ว่าไอ้คาบที่มาจากคาบที่มาจาก เขาเรียกว่าอะไรนะคาบเนี่ยมันมาได้ยังไงนะครับมีวิธีพิสูจน์ในหนังสือด้วยนะเห็นไหมซึ่งพี่ก็เคยพิสูจน์ให้ดูไปแล้วแหละนะครับในชีตนั่นเองนะครับในการทดลองลูกตุ้มอย่างง่ายนี่ไม่ได้ยาวอะไรมากนะครับชิวๆนะครับ